ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลจะเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะครับที่น่าสนใจ การเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ในวันนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์โลกและดวงอาทิตย์โคจรอยู่ในแนวเดียวกันโลกอยู่ตรงกลางทำให้เงาของโลกบังดวงจันทร์นะครับไม่ให้แสงอาทิตย์ส่องถึง เราจึงเห็นดวงจันทร์มืดลงหรือเปลี่ยนสีไปชั่วคราวในครั้งนี้ปรากฏการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าจันทคาตบางส่วนนะฮะนั่นคือเกิดขึ้นเมื่อเงาของโลกบังดวงจันทร์เพียงบางส่วนนะครับทำให้มองเห็นดวงจันทร์มืดลงบางส่วน จะมีผลอย่างไรต่อความเป็นไปในชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลนะครับการทายตรงนี้ผมดูในมิติของดาวหลายดวงนะครับไม่ได้ดูในมุมของจันทคาตอย่างนี้อย่างเดียว ซึ่งในแนวการเกิดมันยังมีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ อยู่ในจุดที่สิบสองของท่านนะครับส่งผลให้รายจ่ายนะฮะและการสูญเสียจะเกิดขึ้นดาวอาทิตย์ดาวศุกร์โคจรอยู่ในจุดนี้จะทำให้คุณเกิดรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพหรือการใช้เงินเพื่อการเดินทางไกลหรือพักผ่อนจะเกิดขึ้น อาจจะมีการใช้จ่ายในเรื่องของความงาม หรือการพัฒนาตัวเองซึ่งบางครั้งอาจจะมีการลงทุนที่ไม่จำเป็นหรือเกินกำลังควรระมัดระวังการใช้จ่ายในช่วงนี้อันนี้มีผลไปตั้งแต่วันเกิดจันทคาตไปจนถึงประมาณกลางเดือนตุลาคมโดยประมาณที่ผมให้น้ำหนักนะ ซึ่งจุดที่สิบสองนะฮะตรงนี้มันหมายถึงการสูญเสียและการปล่อยวางบางสิ่ง คุณอาจจะรู้สึกถึงความจำเป็นในการที่จะต้องปล่อยวางความกดดันหรือภาระที่ไม่จำเป็น ซึ่งดาวอาทิตย์ในเรือนนี้อาจจะทำให้คุณต้องทบทวนว่ามีสิ่งใดที่ควรปล่อยวางหรือ เพื่อลดภาระและความตึงเครียดในชีวิต ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องสนับสนุนการหาความสุขจากภายในเพราะว่า ดาวประจำตัวคุณไปอยู่จุดเนี้ยมันหมายถึงว่ามันเหมาะฟื้นฟูจิตใจนะฮะการทำกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกสงบเช่นทำสมาธิทำโยคะ ศึกษาศาสตร์ทางจิตนะปรับปรุงจิตวิญญาณนะครับจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพจิตใจคุณมากในช่วงนี้ ลักษณะของการเกิดตรงนี้เนี่ยนะครับ แนวการเกิดปรากฏการณ์จันทคาตบางส่วนจะอยู่ในจุดที่หกของดวงชะตาจะส่งผลต่อการทำงานสุขภาพศัตรูนะฮะซึ่งอาจจะเป็นเรื่อง ศัตรูความขัดแย้งการแข่งขันนะฮะทำบางคนอาจจะเกิดการขัดแย้งในที่ทำงานบางคนอาจจะมีปัญหาที่ที่ต้องแก้ไขกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนบ้านคนละแวกบ้านใกล้กันบางคนอาจจะต้องเผชิญนะกับการแข่งขันที่มากขึ้นนะฮะจากคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงานหรือคู่แข่งในวงการในสายงานต้องใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจหรือการเจรจาในที่ทำงานหรือในการทำสิ่งต่างๆให้มากเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น คือผมสรุปมาให้เนี่ยมันเป็นลักษณะที่มีดาวศุกร์นะฮะอยู่ตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการทำงานเพื่อช่วยเหลือคนอื่นด้วย การเกิดตรงนี้เนี่ยอาจจะเปิดโอกาสให้คุณเนี่ย ทำงานเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น การมีบทบาทในการช่วยเหลือผู้อื่นนะฮะก็จะเกิดขึ้นหรือการที่คุณอาจจะได้มอบหมายในงานที่เกี่ยวข้องหรือการต้องไปแก้ไขหรือการช่วยเหลือคนอื่นจะส่งผลดีในการสร้างความสัมพันธ์ต่างๆของคุณ ซึ่งดาวศุกร์นะครับที่อยู่ในแนวตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับโคจรจุดที่สิบสองเนี่ยมันหมายถึงการเสียสละการปล่อยวาง นะฮะบางครั้งคุณอาจจะยอมปล่อยวางความคาดหวังบางอย่างเพื่อรักษา บางสิ่งไว้ก็ได้หรือรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่าความสำคัญ ในช่วงนี้เนี่ย เหมาะเรียนรู้จิตภายในก็แล้วกันนะเหมาะเหมาะค้นคว้าจิตใจดวงจิตอ่ะนะจะดีเป็นพิเศษนะฮะใครที่ค้นหาตัวตนไม่ได้กลับมาดูจิตดูใจในช่วงนี้จะดีมันเหมาะในการพัฒนาจิตวิญญาณ นะการเข้าถึงความสงบทางจิตใจในช่วงนี้จะเป็นผลดีต่อดวงชะตามากการศึกษาในเรื่องของปรัชญา ต่างๆการสมาธินะครับการเชื่อมต่อกับตัวตนของคุณภายในอ่ะนะครับจะดีเป็นพิเศษ ฉะนั้นบางคนต้องระวังของหายด้วยความลับเปิดเผยก็ได้นะครับรายจ่ายจะเยอะดาวศุกร์อยู่ตรงนี้แต่ ในลักษณะของดวงดาวเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบเอ็ด คือช่วงนี้ระวังศัตรูก็แล้วกันระวัง บุตรบริวารเจ็บป่วยบางจึกจุกจิกกับบริวารบริวารบางคนถือดีบางคนมีปัญหากับลูกน้องบุตรบริวารลูกหลานเจ็บป่วยหรือมีเรื่องให้เสียเงินเพราะลูกหลานบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงแต่ งานบางทีอาจจะมีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่การงานมีคนมาเพ่งเล็งจ้องจับผิดหรือมีใครบางคนมาก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของคุณแต่ดาวพระศุกร์เนี่ยจะเคลื่อนคือระวังสุขภาพบ้างเคลื่อนทับหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาไปจนถึงกลางเดือนตุลา เกษตรสุขพฤษภสมทบตุลภาษาโหรนะจะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐานทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณมีถิ่นฐานบ้านนาแลลาโพ ช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้บางคนได้ทองคำได้เครื่องประดับได้ผ้าแพร ได้ของสวยงามได้ของหรูหราได้ของพึงพอใจมีคนมา take care มีคนมาดูแลเอาใจใส่บางคนได้ครีมเครื่องสำอางได้เครื่องประดับ ได้ของหรูหราได้ของมีค่านะครับจะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ในบางคนอาจจะได้ไปยังที่พักผ่อนหย่อนใจหย่อนจิตนะครับ ในลักษณะของดวงดาวเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยให้เดินทางหน่อยนะเพื่อหลบอิทธิพลดวงดาวไม่ฉะนั้นจะเจ็บป่วยบางคนได้ไปโรงพยาบาล ได้เดินทางไกลอะไรประมาณนั้นนะครับบางคนได้ไปจัดการมรดก จะมีการพัฒนาความถนัดบางอย่างให้สูงขึ้นจะเกิดขึ้นได้ด้วยบางท่านจะเสียเงินไปกับการศึกษาการต่างประเทศหรือการใครที่มีเงินได้จากต่างประเทศกลับดีแล้วก็ใครที่มีแฟนเนี่ย แฟนคุณจะไปได้ทำบุญหรือแฟนคุณจะมีการบริจาคหรือแฟนคุณจะไปทำคุณงามความดีหรือแฟนคุณจะไปวัดหรือแฟนคุณจะได้ติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือบางคนมีคนต่างชาติต่างภาษามีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาหรือได้ติดต่อกับต่างเพศที่มีสีมีขั้นตำแหน่งต่างเพศเก่าๆก็ได้ ได้เจอเครือข่ายเก่าๆ connection เก่าๆนะครับผู้คนเก่าๆที่เคยคุยเคยพูดนะครับอาจจะได้เจอเจอเป็นลักษณะของดวงดาวที่ ต้องบอกว่า ผมสรุปให้คือเรื่องเงิน ระวังสูญเสียเงินแบบไม่คาดคิด <coughs> หากไม่มีการวางแผนอย่างรอบคอบในช่วงนี้ สอง ต้องระวังการขัดแย้งในที่ทำงานและปัญหาสุขภาพที่ต้องแก้ไขนะครับ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับฟื้นฟูสุขภาพให้มากอาจจะป่วยซึมได้ต้องระวังเพราะว่าดาวประจำตัวอยู่จุดวินาศอยู่ในแนวการเกิดตรงนี้ อาจจะมีการเสียสละหรือการปรับตัวในการความสัมพันธ์เพื่อสร้างความยั่งยืนนะฮะหาจุดสมดุลในความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวระวังความสัมพันธ์คนใกล้ตัวมีปัญหาช่วงนี้เป็นโอกาสดีในการพัฒนาตัวเองนะครับได้เรียนรู้ได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน จะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ นี่เป็นลักษณะของดวงดาวในช่วงนี้ขับรถขับลาก็อย่าประมาทเพราะว่าแนวการเกิดตรงนี้มีดาวประจำตัวคุณอยู่ด้วย นะครับนะดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจระวังอารมณ์ในช่วงนี้ถ้าตัดสินใจในเดินตามอารมณ์ตามความอยากตามความโลภความหลง จะผิดพลาดได้ง่ายด้วยในช่วงจังหวะนี้ชาวราศีตุลเนี่ยช่วงนี้เหมาะเรียนรู้ศาสตร์แปลกใหม่ ท่านใดที่แบบ กำลังคิดว่าจะลงทุนอะไรดีช่วงนี้ลงทุนการศึกษาดีเพราะว่าดาวประจำตัวดาวการเงินคุณไปอยู่ในจุดสุภะสุภะแปลว่าทำบุญปรัชญาศาสนา นะฮะ การศึกษาหรือผู้ใหญ่ก็ได้เงินไปเกี่ยวกับพวกนี้บางคนอาจจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการปรัชญาศึกษาการศาสนาสมาธิเพื่อส่วนรวมแบ่งปันก็ได้ นะฉะนั้น ท่านใดอยากจะมีรายได้สัก หกเจ็ด หลักนะฮะนะอยากจะลงทุนด้วยความรู้นะเป็นวิชาโหราศาสตร์นะฮะลูกศิษย์ผมเนี่ยบางคนอยู่ต่างประเทศนะเขาไม่ได้สร้างตัวตนเลยนะเขาเรียนวิชาโหรเนี่ย แล้วเขาดูดวงฝรั่งคนนึงเนี่ยนะ แล้วฝรั่งคนเนี้ยเขาก็ไปบอกเพื่อนเขาญาติเขาคือตัวเนี้ยมีลูกค้าตลอดนะครับ นะบางคนเป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาไป เปิดเป็นอาคารพาณิชย์นะในสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะเขามีรายได้มากกว่าค่าเช่าถึงห้าเท่า เพียงแค่ดูดวงแม่น การจะดูดวงแม่นเนี่ยเราต้องมีพื้นฐานนะฮะมีวิชาจริงมีวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาแห่งสถิติ พอมีวิชาจริงแล้วเราจะสามารถต่อยอดของเราได้เยอะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากจะเรียนผมรวบรวมตั้งแต่ไม่มีความรู้เลยนะใครอยากสร้างรายได้ หกเจ็ด หลักมีเป้าหมายชีวิตอะนะครับต่อเดือนอะนะแล้วเป็นรายได้ที่นิ่งระยะยาวแน่นอนทางหักคุณดูดวงแม่นตลอดบางคนดูดวงกับผมมาเป็น เจ็ดแปด ปีแล้วนะดูทุกปีถ้าเราดูแม่นเขาก็จะดูเราตลอด นะฉะนั้นก็ลิงก์ไลน์แอดลิงก์หน้าช่องนะเป็นคอร์สออนไลน์นะฮะท่านใดอยากเรียนตัดสินใจเลยนะครับนะก็ ก็มีโปรโมชั่นดีๆให้อยู่ช่วงนี้นะครับเข้าเรียนได้ทันทีนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะ ได้วัตถุมงคลจริงๆมันก็มีหลายอย่างแหละอยู่ที่ความเชื่อก็สร้างตามตำราโบราณมานะนะครับที่ผมศึกษามาก็มีประสบการณ์หลายอย่างแต่แต่ล่าสุดเนี่ยผมเอานี้ให้ดูอันนี้เป็นหนังสือที่ผมรวบรวมไว้เป็นหนังสือพระโพธิสัตว์และพระอรหันต์สี่สิบเก้าพระองค์เป็นตำนานความเชื่อวิธีบูชาเพื่อความมงคลรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับอันนี้เป็นพระ โพธิสัตว์ และพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนาสายมหายานเน้นไปทางทิเบตนะครับ นะเนี่ยเช่น เช่นพระโพธิสัตว์ชัมภาระเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในปางของพระโพธิสัตว์ชัมภาระนะในพระพุทธศาสนามหายานนะโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาแบบทิเบตพระโพธิสัตว์เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งในฐานะผู้นำขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะฮะ และปกป้องผู้ที่ศรัทธาจากอุปสรรคและการเงินนะและปัญหาต่างๆเนี่ยเนี่ย ก็จะมีตำนานความเชื่อมีวิธีบูชาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีบทสวดนะฮะบทสวดนี้เชื่อว่าจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายและอุปสรรคทางการเงินนะฮะพร้อมปกป้องผู้บูชาจากภัยพิบัติและวิญญาณร้ายนะฮะก็จะมีทั้งหมด สี่สิบเก้า พระองค์เสริมดวงทุกมิติความร่ำรวยความรุ่งเรืองความมงคลความสงบสุข ความรักการเงินการงานอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็พร้อมกับวอลเปเปอร์สวยๆเป็นภาพพักหน้าจอมือถือที่ออกแบบพิเศษโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์ของสีการเลือกใช้สีเวลาเรามองแล้วเนี่ยเราจะมีความมั่งคั่งจากภายใน นะแล้วก็ทำให้ดึงดูดสิ่งดีๆนะครับดึงดูดรูปทรงต่างๆในรูปเนี่ยนะครับที่ออกแบบออกแบบใช้รูปทรงจำหลักวิชาโหรมีความหมายหมดนะครับถ้าใครอยากจะได้นะมีพร้อมรูปภาพ สี่สิบเก้า รูปวอลเปเปอร์สวยๆ พร้อมกับหนังสือและพิเศษ ก็จะเป็น กลุ่มลับนะกลุ่มลับวิเคราะห์แนวทางตัวเลขนะครับ เข้าฟรีนะครับ เนี่ย ครั้งที่แล้วให้หนึ่งกันยาเนี่ยเด่นสี่ สี่ เก้า สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ดเนี่ยถ้าใครซื้อเป็นก็ถูกนะครับอันนี้เป็นกลุ่มลับเข้าฟรีสำหรับท่านใดสั่งวอลเปเปอร์หรือท่านใดอยากได้เครื่องรางมงคลต่างๆจริงก็มีหลายอย่างแหละ นะฮะ เนี่ยบางคนเนี่ยให้ผม เคยคืออย่างลูกค้าเก่าผมเนี่ยดูดวงกับผมมาหลายปีเนี่ยเคยดูดวงกับอาจารย์มาสองปีแล้วค่ะอาจารย์ทำนายแม่นมากได้ธุรกิจทำที่ต่างประเทศสองธุรกิจอาจารย์ทำนายเกิดขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ พอดีจะให้อาจารย์เขียนยันให้ค่ะพอดีเคยให้อาจารย์เขียนยันเนี่ย ที่มีรายได้มีธุรกิจนะได้เดือนละสองล้านรู้สึกดีขึ้นอยากได้ให้สามีหนึ่งผืนอันนี้เขาเคยให้เขียนยันด้วยแล้วก็บูชาพวกเครื่องรางไปนะครับ เขาก็ไลน์มาบอกแต่ว่าก็เป็นความเชื่อนะฮะของพวกนี้นะครับถ้าเรามีมิติใจที่เชื่อแบบบริสุทธิ์ ทุกมิติสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับท่าน